สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนจ้า สาวดาพากินพาแซ่บมาแล้วจ้า มื้อนี้พามาเฮ็ดเมนูง่ายๆ จ้า ชะอมผัดไข่ใส่วุ้นเส้นใส่กุ้งค่ะ เริ่มจากที่เฮาตั้งกระทะแล้วก็เจียวกระเทียม แล้วก็เจียวน้ำมันหมูเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่กุ้งจ้านี่ ผัดกุ้งให้สุกเนาะค่ะเนาะ จากนั้นแล้วเฮาก็ตอกไข่ใส่เลยจ้า สองฟองจุกๆ นะคะ คนอ้วนพี่น้องเอ้ย ย้านบ่อิ่มหิว บาดนี้เฮาก็ใส่ซอสฝาเขียวปรุงรสเข้าไปในไข่เพื่อความอูมามิเนาะค่ะเนาะ นี่ จากนั้นเฮาก็โคเรโคเรพี่น้อง โคเรให้มันเข้ากันสักหน่อย แล้วก็ทิ้งไว้ให้ไข่มันเซ็ตโตจ้า แล้วเราก็มาเริ่มปรุงเลย ใส่ซีอิ๊วขาวพี่น้อง น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสเนาะค่ะเนาะ ก็บอกง่ายๆ ว่าปรุงตามใจชอบนะพี่น้องจ้า ให้ได้รสชาติที่เฮาต้องการจ้า เฮาปรุงแล้วเฮาก็โคเรโคเรให้มันเข้ากันอีกทีหนึ่ง เฮาต้องปรุงก่อนเด้อพี่น้อง ให้มันได้รสชาติก่อนที่เฮาสิไปผัดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่ซั้นเดี๋ยวเส้นมันสิขาดเนาะค่ะเนาะ นี่ คนๆๆ ให้มันเข้ากันจักหน่อยจ้า แล้วก็เอาวุ้นเส้นลงได้เลย วุ้นเส้นนี่สาวดาใส่เป็นแบบวุ้นเส้นสำเร็จรูปเด้อจ้า มันนิ่มมาแล้วนะแม่จ้า แล้วก็มาตัดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ เฮาก็ใส่พอที่เฮาจะกินนั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็โคเรโคเรมันเข้ากัน นี่เห็นบ่ สีสันจะออกมาประมาณนี้เด้อ เพราะว่ามันเป็นมันกุ้งแหมพี่น้อง มันออกสีส้มๆ จ้า จากนั้นเฮาก็ใส่นี่เลยทีเด็ดจ้า ชะอมหรือคุณขาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจะได้เพิ่มความอร่อยค่ะ พุ้น โอ้ย เว้าไทย พี่น้อง <laughs> จ้า เฮาก็เปิดไฟสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผัดให้ผักขาหรือคุณชะอมเพิ่นนั่นสลดจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะได้ลดความเหม็นเขียวของเพิ่นเนาะ เนี่ย คนๆๆ ไปเรื่อย เฮาก็เอาช้อนมาอันนี้นำก็ได้ หรือว่าสิเป็นส้อมก็ได้จ้า ซอยกันคลุกๆๆ เพราะว่าเส้นจะได้บ่ขาดจ้า เสร็จเรียบร้อย หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ